สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยในหัวข้อที่ สิบหก นะคะ ก็คือ Miai หรือทวีบทที่แปลว่าสองทางเลือกนะคะ คือไม่ว่าจะเราจะวางหมากไหนหรือว่าทางเลือกไหนนะคะ ก็ดีเท่ากันนะคะ เพราะว่ามี pattern ที่คล้ายๆกันนะคะ เช่นในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หมากดำจะวางตรงนี้หรือว่าจุดนี้ก็ได้นะคะ จะมีผลเท่ากันทำให้ดำสองกลุ่มนี้เชื่อมเข้าหากันได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าดำวางตรงนี้ เขาก็จะเชื่อมตรงนี้ทำให้หมากดำเชื่อมกันได้แล้วหมากแล้วแต่ว่าถึงยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะวางในจุดนี้หรือว่าจุดนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะตัดขาวออกจากกันได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าขาวมี Miai ก็คือสองทาง ไม่ว่าดำจะตัดตรงนี้ขาวก็เชื่อมตรงนี้ได้ ถ้าดำเชื่อมตรงนี้ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าดำตัดตรงนี้ขาวก็จะสามารถเชื่อมตรงนี้ได้เหมือนกัน และดำก็ยังจะเชื่อมกันได้อยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนในหัวข้อข้างล่างนะคะ ก็ Miai เช่นกันค่ะ ในจุดนี้และจุดนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าหมากดำวางตรงนี้นะคะ หมากขาวก็อาจจะเชื่อมตรงนี้ได้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าหมากขาววางตรงหมากดำวางตรงนี้ ขาวก็ยังจะเชื่อมได้นะคะ ไม่ว่ายังไงดำก็จะเชื่อมกลุ่มหมากกลุ่มนี้ทั้งหมดนะคะ เข้ากับกลุ่มหมากข้างบนนี้ได้นะคะ และไม่ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวานะคะ กลุ่มดักตรงนี้นะคะ ก็ยังจะเชื่อมเข้ากับกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ได้นะคะ ต่อมาในตัวอย่างที่สองนะคะ ให้ทุกคนลองใช้เวลาคิด สามสิบ วินาทีนะคะ ว่าตรงไหนเป็น Miai ของฝ่ายดำนะคะ แต่ละโจทย์อะค่ะ หมากดำจะวางได้สองจุดนะคะ ตรงไหนก็ได้ บอกสองจุดนั้นมาดูนะคะเฉลยแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือจุดนี้และจุดนี้ค่ะ คือไม่ว่าดำจะวางตรงนี้ ขาขาววางตรงนี้นะคะ ดำก็ยังจะรอดอยู่ดีนะคะ มีสองห้องตรงนี้ หรือไม่ว่าหมากดำนะคะ จะวางตรงนี้ หมากขาววางตรงนี้ หมากดำก็ยังรอดอยู่ดีนะคะ ก็คือมีสองห้องตรงนี้ หมากขาวก็จะไม่สามารถทำอะไรกับกลุ่มดำกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มได้นะคะ เพราะว่าเป็น Miai ของการรอดของกลุ่มดำกลุ่มนี้นะคะ ส่วนในหัวข้อตรงข้างล่างนี้นะคะ ก็คือ Miai ตรงสองจุดนี้ค่ะ ไม่ว่าขาวนะคะ จะวางตรงไหนนะคะ ก็จะเป็น Miai ของดำที่จะทำให้รอดได้เสมอนะคะ อย่างเช่นดำไอ้ขาววางนี่ดำวางตรงนี้ ดำนะคะ ก็จะมีสองห้องรอดคือตรงจุดนี้และอีกจุดนี้ก็คือหนึ่งห้องและอีกหนึ่งห้องเป็นสองห้องนะคะ และถ้าสมมติว่าขาววางตรงนี้นะคะ หมากดำก็จะสามารถวางตรงนี้เพื่อมีสองห้องได้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น Miai ที่ดำสามารถรอดได้นะคะ ไม่ว่าขาวจะวางตรงไหน ดังนั้นส่วนใหญ่ขาวก็จะไม่มาเข้ามาวางข้างในนี้นะคะ เพราะว่ายังไงก็เห็นอยู่แล้วว่า ดำก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน Miai ในข้อข้างล่างนี้นะคะ ก็คือตรงนี้และตรงนี้ค่ะ ถ้าหมากขาววางตรงนี้นะคะ หมากดำก็จะสามารถเชื่อมตรงนี้เพื่อรอดมีสองห้องจริงได้นะคะ บางคนอาจจะงงว่าทำไมเป็นไม่เป็นสองห้องจริงยังไง ถ้าสมมติว่าดำไม่วางตรงหมากนี้นะคะ หมากสองนี้นะคะ หมากดำไปวางหมากสองที่อื่นแทน ถ้าหมากขาวมาวางตรงนี้ก็จะกลายเป็น สองห้องปลอมนะคะ คืออันนี้เป็นห้องจริงห้องเดียวและอันนี้เป็นห้องปลอมนะคะ ทำให้กลุ่มนี้นะคะตายนะคะ เพราะว่าหมากขาวสามารถ ดำไม่วางตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะจะโดนกิน ดังนั้นดำก็จะวางที่อื่น หมากขาวก็สามารถกินกลุ่มนี้ได้นะคะ ดังนั้นก็ควรจะวางหมากนี้นะคะ และ Miai อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหมากขาววางข้างล่างนี้ หมากดำก็จะสามารถเชื่อมตรงนี้ได้ แล้วก็จะทำให้มีสองห้องได้เหมือนเดิมนะคะ มาดูในหัวข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือ good and bad move นะคะ ก็คือหมากที่ ดีและหมากที่ไม่ดีนะคะ ที่เราเดินลงไปนะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หมากที่ดีสำหรับข้างบนนี้ก็คือการวางหมากตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะพยายามกินหมากขาวกลุ่มนี้นะคะ ขาวก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าขาวพยายามหนีตรงนี้ดำปิด ขาวก็วางฆ่าตัวตายไม่ได้ ถ้าขาววางที่อื่นก็จะโดนกินนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าย้อนดูอะ ถ้าหมากขาววางข้างในนี้ก็จะโดนกิน หรือย้อนอีกหมากขาววางในนี้ก็โดนกินอยู่ดีนะคะ ดังนั้นหมากขาวก็จะทำอะไรกับกลุ่มนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ดังนั้น วางหมากหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นหมากที่ดีที่สุดสำหรับหมากดำนะคะ แล้วหมากที่ไม่ดีสำหรับหมากดำคือตรงไหน หมากที่ไม่ดีสำหรับหมากดำก็ค่ะ ก็คือหมากตัวนี้ค่ะ เพราะเหมือนเป็นการลดลมหายใจของหมากดำนะคะ จากเดิมที่ดำกลุ่มนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนี้นะคะ มีลมหายใจทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ลมหายใจนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าหมากดำนะคะ ไปวางหมากนี้ทำให้ตัวเองลดลมหายใจจากสามลมหายใจนะคะ เหลือแค่สองลมหายใจ ตรงนี้ ให้จากเดิมที่ว่าหมากดำจะสามารถกินหมากขาวตรงนี้ได้นะคะ และทำให้กลุ่มข้างในนี้นะคะ ของหมากดำนะคะ รอดได้นะคะกลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะกลุ่มหมากดำเหมือนวางหมากหนึ่งไปเพื่อฆ่าตัวตายนะคะ ก็คือหมากขาวสามารถหยอดตรงนี้เมื่อกินแล้วก็สามารถกินกลับได้นะคะทำให้หมากดำทั้งกลุ่มตายแล้วก็หมากขาวตรงกลุ่มนี้รอดนะคะ การวางหมากไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มข้างๆได้นะคะ ดังนั้นเราควรจะคิดหาทางว่าหมากไหนเป็นหมากดีที่สุดของกระดานนี้หรือว่าตรงบริเวณนี้นะคะ ส่วนในข้อข้างล่างนะคะ หมากที่ดีที่สุดสำหรับหมากดำนะคะ ก็คือหมากนี้ค่ะ ดียังไงนะคะ เพราะว่าเป็นการทำให้หมากขาวนี้นะคะ ตายไปโดยปริยายเลยนะคะ เพราะเมื่อดำวางหมากนี้ ถ้าหมากขาวเชื่อม หมากขาวก็จะโดนกินทั้งกลุ่มนะคะ แต่ถ้าหมากขาวเชื่อมทางนี้ หมากขาวก็จะโดนกินทั้งกลุ่มตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วหมากที่ไม่ดีสำหรับหมากดำคือตรงไหน คือตรงนี้ค่ะ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการเข้าไปฆ่าตัวตายนะคะ ก็คือเข้าไปแล้วหมากขาวก็จะกินได้ ทำให้ตัวเองเสียผลประโยชน์ในเม็ดหมากตรงนั้นนะคะ คือเข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร ไปเป็นเชลยให้เขา แล้วก็หมากตรงนี้จากเดิมที่ต้องตายนะคะ ก็กลายเป็นตัวที่รอดขึ้นมาเชื่อมเข้าหากลุ่มตัวเองนะคะ วางนี้แล้วขาวจะวางนี้ใช่ไหมคะ และถ้าสมมติว่าอีกด้านหนึ่งล่ะคะ หมากขาวก็จะสามารถกินได้อยู่ดีถูกไหมคะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของหมากที่ดีและไม่ดีนะคะ ต่อมานะคะในตัวอย่างที่สองนะคะ ก็ให้ทุกคนลองคิดดูนะคะ ว่าหมากไหนจะเป็นหมากที่ดีที่สุดสำหรับหมากดำนะคะ และจะหมากไหนจะเป็นหมากที่แย่สำหรับดำนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือการวางหมากดำหมากนี้ค่ะ หมากนี้นะคะจะเป็นหมากที่ทำให้หมากขาวตัวนี้ ตายนะคะ ทั้งยังทำให้เป็นรูปร่างโฮโนกินะคะโฮโนกิคืออะไรก็คือรูปร่างแบบนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนการที่เราไปสามารถกินเขาได้แล้วนะคะ ก็เป็นการสร้างรูปร่างโฮโนกิมา แล้วก็กินขาวได้ แล้วก็ทำให้หมากขาวตรงนี้ตายนะคะ เพราะว่าไม่ได้เชื่อมเข้าหากันนะคะ ส่วนหมากที่ไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือการวางหมาก ของดำตรงนี้นะคะ คือถึงแม้เราจะเห็นว่าหมากดำกลุ่มนี้ รอดก็จริง แล้วหมากขาวตรงนี้ตายก็จริง แต่เป็นรูปร่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จากที่เราเลยเคยเรียนมาจาก bad หรือว่า good shape แล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปร่างแบบเป็นก้อน เป็นกลุ่มไม่ค่อยยืดหยุ่นนะคะทำให้ มันอาจจะมีผลกระทบหรือว่าสร้างห้องยากหรือว่ามีผลกระทบอะไรนะคะ และถ้าเป็นหมากขาวล่ะคะ หมากที่ดีที่สุดสำหรับขาวนะคะ ก็คือการได้กินหมากสามหมากนี้นะคะทำให้หมากขาวสามารถเชื่อมเข้าหากันได้ และในอนาคตหนีออกไปทำลายค่ะทำลายหมากดำไม่ให้สร้างห้องได้แยกกลุ่มดำออกจากกันนะคะ ก็ ทำให้หมากหนึ่งนี้เป็นหมากที่ดีมากๆสำหรับหมากขาว แล้วก็เป็นหมากที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ ส่วนหมากที่ไม่ดีของหมากขาวก็คือการวางหมากหนีที่อื่น หรือว่าการวางหมากอื่นที่ไม่ใช่หมากซีนี้นะคะ เพราะว่าถ้าวางหมากอื่นเนี่ยก็จะไม่ทำให้กลุ่มแต่ละกลุ่มตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้อ่ะ ก็คือไม่ทำให้กลุ่มนี้เชื่อมเข้าหากันนะคะ ถ้าไปวางหมากอื่น แล้วก็จะไม่สามารถกินหมากดำตรงสามตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ในหัวข้อที่ สิบเจ็ด Good and Bad Move นะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาต่อในหัวข้อที่สิบแปดนะคะ ก็คือเซกิค่ะ เซกินะคะ แปลว่าต่างก็รอดนะคะ หมายถึงสถานการณ์ที่สองฝ่ายนะคะ ไม่สามารถจับหมากคู่ต่อสู้กินได้นะคะ เพราะว่าหมากรัดตัวทั้งคู่นะคะ ทั้งสองฝ่ายมีชีวิตอาศัยอยู่ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เมื่อจบเกมเนี่ยค่ะ หมากตรงเซกิเนี่ยค่ะ จะถือว่าไม่ตายทั้งคู่ แล้วก็ดินแดนภายในเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เป็นของทั้งฝ่ายดำและหรือว่าฝ่ายขาวนะคะ ก็คือเหมือนเป็นแต้มตรงนั้นไม่มีแต้มคล้ายๆจุดไร้แต้มอะค่ะ คือพื้นที่ข้างในก็เป็นเหมือนจุดไร้แต้มทั้งหมดเลยนะคะ มาดูในตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ เซกิในข้อที่หนึ่ง การวางให้ทำเป็นเซกิในกรณีนี้นะคะ คือสิ่งที่ดีที่สุดในกรณีนี้แล้ว เพราะว่าหมากดำตรงนี้ไม่สามารถสร้างสองห้องหรือว่าหนีออกไปได้แล้วนะคะ ดังนั้นการที่ดำทำให้หมากตรงนี้เป็นเซกิ ได้นะคะ ก็จะทำทำให้ตรงเนี้ยกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มนะคะ เป็นเซกิได้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้ในตอนนี้แล้วนะคะ คำตอบของเซกิ การทำให้กลุ่มนี้เป็นเซกิก็คือการวางตรงหมากนี้นะคะ ทำให้ข้างในนี้เป็นจุดไร้แต้มนะคะ จะเห็นว่าเซกิเป็นยังไงนะคะ อย่างที่อธิบายไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครวางก่อนนะคะ จะเป็นเหมือนเป็นตัวที่ตายอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราวางตรงนี้นะคะ หมากขาวก็จะกินทำให้ข้างในนี้ตาย หรือถ้าหมากดำวางอย่างนี้ หมากขาวก็จะสามารถกินได้ ทำให้หมากดำตรงนี้ตายเช่นกันนะคะ แล้วกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นฝ่ายขาวนะคะ ถ้าฝ่ายขาววางตรงนี้ หมากดำก็สามารถกินได้ ทำให้กลุ่มขาวข้างในตรงนี้ตาย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ หมากดำก็จะสามารถกินได้นะ ตรงนี้ก็จะเหมือนว่าใครวางก่อนนะคะ คนนั้นก็จะเป็นคนที่ตายนะคะ ต่อมาในตัวอย่างที่สองนะคะ ให้ทุกคนลองใช้เวลาคิด สามสิบ วินาทีดูนะคะ ว่าจะวางตรงไหนเพื่อให้เป็นเซกินะคะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการที่ดำวางหมากนี้นะคะ ตรงที่เป็นจุดไร้แต้มนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ คือเมื่อวางดำดำวางตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเซกิโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพราะว่าเซกิยังไงก็คือถ้าดำวางตรงนี้ ดำก็จะโดนกิน ถ้าดำวางก่อนนะคะ ในกรณีนี้ที่หมายถึงว่าดำวางก่อนดำ ตายขาววางก่อนขาวตายเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นเซกิแล้วนะคะ อย่างในกรณีนี้ ก่อนที่จะวางหมากบีนี้นะคะ ยังไม่เป็นเซกินะคะ ใครวางก่อนยังไม่ถือว่าใครวางก่อนใครตาย นะคะ ดังนั้นเราต้องทำให้เป็นเซกิก่อนแล้วมันถึงจะเข้าโหมดนั้นนะคะ คือเมื่อวางตรงนี้แล้ว แล้วถ้าเป็นตาดำอีกดำวางตรงนี้ ขาวกินได้ อันนี้ก็จะเข้าโหมดเซกิแล้วนะคะ ถ้าดำวางตรงนี้ขาวก็กินได้เหมือนกัน แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นตาขาว ขาววางตรงนี้ดำก็กินได้ หรือ ถ้าขาววางตรง นี้ดำก็กินได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นหมากขาววางก่อนนะคะ จะกลายกลับกลายเป็นว่ากลุ่มนี้ทั้งกลุ่มตายเลยนะคะ ไม่สามารถเป็นเซกิใดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าดำก็วางตรงนี้ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นจุดฆ่าตัวตายนะคะ ต่อมาในตัวอย่างที่สามนะคะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีเช่นกันค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือการวางหมากตรงนี้นะคะ เพื่อให้กลุ่มนี้เป็นเซกินะคะ และสองจุดนี้จะเป็นคล้ายๆจุดว่างเปล่าในตอนท้ายเกมนะคะ ก็คือไม่นับแต้มตรงนี้เลยนะคะ จะไปนับแต้มที่ที่อื่นแทนนะคะ แล้วตรงนี้ดาวมังกรดำตาย ดำวางตรงนี้ก่อนก็ตายอยู่ดีนะคะ แล้วถ้าเป็นขาล่ะ ขาวมังกร ดะขาวตายนะคะ อ่ะย้อน ถ้าขาววางตรงนี้ล่ะ ดำก็ขาวก็ตายไปอีกนะคะ คือใครวางก่อนใครคนนั้นตายนะคะ ในรูปนี้ยังไม่เป็นเซกินะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นตาขาวค่ะอาจจะเชื่อมและทำให้ข้างในตายสนิทได้นะคะดำ ดำตรงนี้ตายสนิทได้นะคะ ถ้าจะให้เป็นรูปแบบที่เป็นเซกิต้องวางตรงนี้ก่อนนะคะ คือวางหมากดำสามเหลี่ยมนี้นะคะ ต่อมานะคะในตัวอย่างที่สี่นะคะ หมากดำจะวางจุดไหนนะคะ เพื่อให้ทำให้กลุ่มนี้เป็นเซกินะคะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการวางหมากนี้ค่ะ ทำไมถึงเป็นหมากนี้ เพราะว่าถ้าวางหมากนี้แล้วขาววางดำกินได้ ถ้าขาววางก่อนนะคะ ย้อน ถ้าขาววางตรงนี้ดำก็กินได้ ย้อนอีกทีนึงนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นตาดำนะคะ สมมติขาวไปวางที่อื่นเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เป็นตาดำ ถ้าดำวางก่อน ขาวก็กินได้ แล้วถ้าสมมติว่าขาววางตรงนี้ ดำก็กินได้ เช่นกันนะคะ แล้วบางคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่เป็นหมากนี้ล่ะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหมากนี้นะคะ ก็คือเหมือนกิน พอเขาได้วางที่จุดสองนะคะ คือจุด key point ของกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยนะคะ ก็คือการวางหมากสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ คือจะเป็น รอดหรือว่าจะตายของหมากขาวนะคะ ขึ้นอยู่กับจุดนี้ว่าใครได้วางนะคะ ถ้าดำวางก่อน ก็คือดำจะได้เป็นเซกิ ก็คือดำไม่ตายและขาวไม่ตาย แต่ถ้าได้ขาววางก่อนนะคะดำจะตายและขาวจะรอดสนิทนะคะ ที่ถ้าวางแบบนี้ หมากขาวก็จะวาง กินตรงนี้ทำให้มีสองห้องจริงนะคะ หรือถ้าสมมติว่าค่ะดำวางตรงนี้ ขาวก็จะสามารถกินตรงนี้แล้วก็จะทำให้เป็นสองห้องจริงคือตรงนี้และตรงนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งห้องสองแต้ม และอันนี้หนึ่งห้องอีกสองแต้ม รวมกันเป็นสองห้องสี่แต้มนะคะ จบในหัวข้อที่สิบแปดเซกิแล้วค่ะ